บีซ จุฑาธิป มณีพันธุ์คว้าเหรียญทองแดงจักรยานโรดเรสได้คะแนนสะสมเพิ่มอันดับโลกขยับการันตีได้โควต้าโอลิมปิกเกม 1 ที่นั่ง ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้พาไปดูการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย 2023 รุ่นประชาชนครั้งที่ 42 ครับเพื่อเก็บคะแนนสะสมคัดเลือกโอลิมปิกเกม 2024 สำหรับการแข่งขันเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนครับเป็นการชิงชัยวันที่ 6 โรดเรซบุคคลครับรุ่นประชาชนหญิงปั่นกันรอบอ่างเก็บน้ำดอกกราย 2 รอบนะครับแล้วก็ไปเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬาอบจ.ระยอง ระยะทางรวม 109 กิโลเมตรเลยนะครับ โดยในรุ่นนี้ครับจะคัดเอานักปั่นที่ได้อันดับ 1 และ 2 ไปโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งเป็นโควต้าของทวีปเอเชียนะครับ สำหรับเกมการแข่งขันต้องมาลุ้นกันถึงการสปรินต์หน้าเส้นนะครับ ผลปรากฏว่านักกีฬาจากเวียดนามนะครับเหงียนที่ทัศน์นะครับ ก็เร่งสปรินต์เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับที่ของเราเสื้อเหลืองนี่นะครับ เหงียนที่ทัศน์เนี่ยเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับคว้าเหรียญทองไปครองครับ ได้คะแนนสะสมโอลิมปิกเกมอีก 250 คะแนนพร้อมกับคว้าโควต้าไปโอลิมปิกเกม 2024 ได้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะปั่นเข้ามาของเหงียนที่ทัศน์เนี่ยครับในเสื้อแดงแล้วก็มีเขียนว่าเวียดนามเนี่ยนะฮะ ก็บางช่วงนี้ก็เกาะกลุ่มอยู่นะครับ กลางๆแล้วเดี๋ยวดูครับช่วงจะเข้าสปรินต์นะครับเข้าเส้นชัยนะครับ เหงียนที่ทัศน์นี่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่เป็นนักกีฬาจากจีนอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวดูครับ เหงียนที่ทัศน์ มาแล้วหรือยังนี่นักกีฬาจีนนะครับ เจียนจุนซุนนะครับนี่ครับที่ทัศน์มาแล้วที่ทัศน์มาแล้วที่ทัศน์มาแล้วแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับ ส่วนเหรียญเงินเป็นของเจียจุนซุนครับจากจีน แล้วก็ได้โควต้าไปโอลิมปิกเกมอีกคน ส่วนบีทครับ Jutatip Maneephan นักปั่นทีมชาติไทยในเสื้อเหลืองเนี่ยเข้าเส้นชัยเป็นคนที่ 3 ได้เหรียญทองแดงนะครับ ก็ทั้ง 3 คนเนี่ยทำกันเวลาเท่ากันที่ 2 ชั่วโมง 51 นาที 41 วินาทีนะครับ ซึ่งการที่บรีทเนี่ยเข้าอันดับ 3 ในรายการนี้นะครับโรดเรสรุ่นประชาชนหญิงชิงแชมป์เอเชียเนี่ย ได้คะแนนสะสมโอลิมปิกเกมเพิ่มอีก 150 คะแนน ส่งผลให้คะแนนสะสมของประเทศไทยนะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 25 ของโลก ซึ่งก็อุ่นใจได้แล้วว่าเราจะได้ไปโอลิมปิกเกมแน่นอนแล้ว 1 ที่นั่งในรุ่นประชาชนหญิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับ
อันดับที่ 3 ก็เกินเป้าของเราค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้วก็ช่วยกันรวมใจกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ใคร breakaway ไปแล้วก็ไปด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายหน้าเส้นเราก็ สุดสุดจริงๆค่ะ แล้วก็เราต้องยอมรับว่าเขาก็แข็งแรงอะค่ะ แล้วก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเหรียญนี้เราก็มันก็เกินคาดสำหรับทีมเราอะค่ะ ก็หนูดีใจค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของหนูจริงๆแล้วแก่นแท้ก็คือหนูอยากได้แต้มโอลิมปิกให้ได้มากที่สุดเพื่อน้องๆในทีม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า สุดท้ายแล้วเราจะได้โควต้าไป1หรือ2ที่ แต่เราอ่ะก็หวังลึกๆว่าอยากไปสัก2ที่อะค่ะ ก็อยากให้น้องได้ไปโอลิมปิกกันนะคะ ก็หลังจากนี้ก็เราซื้อก็วางแผนจะให้พวกเราพักร่างกายค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างใช้ร่างกายหนักมาตั้งแต่ทัวร์ไทยแลนด์ซีเกมแล้วก็แมตช์นี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็มีเวลาอีก3เดือนค่ะ ก็เราซื้อก็บอกว่าให้เราพักฟื้นฟูร่างกายก่อน แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเริ่มการฝึกซ้อมที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ก่อนอื่นค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนายกสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย ก็พลเอกเดชาเหงวศรีนะคะ ที่ มั่นใจในพวกเราทุกคนนะคะ ในเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ในตัวหนูค่ะ แล้วก็อันดับที่2ก็ขอบคุณโค้ชลีเซลเลอร์นะคะ ที่ ฝึกซ้อมพวกเรามา แล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูมาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกๆท่าน ถ้าจะกล่าวชื่อก็คงจะไม่หมดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่จันน้องแพรแล้วก็น้องเหมียว เพราะว่าวันนี้เราสู้กันเต็มที่จริงๆ แล้วเราก็ยอมรับข้อผิดพลาดของเราวันนี้ แล้วเราก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองใหม่เพื่อเอเชียนเกมค่ะ
ก็ มันแพ้กันเสี้ยววินาทีนะครับ ก็นักกีฬาก็ทำดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ถ้าพูดถึงโควต้าโอลิมปิกเนี่ยนะครับไม่รวมวันนี้นะครับที่เอา1กับ2ได้เนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 25 จาก การคัดของ UCI 45 ประเทศ ตอนนี้เราได้1ที่นั่งแล้วในส่วนของ ประชาชนหญิงนะครับ ตอนนี้ได้1ที่นั่งแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าสมมุติวันนี้เราได้ นะครับเขาก็จะไปดูว่าถ้าซ้ำเนี่ยเขาก็ต้องตัดออกนะครับ เราก็ยังต้องเก็บแต้มอยู่ตลอด นับจาก วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนะครับหรือ 20 กว่าๆของตุลาคมเนี่ยเขาก็จะตัดยอดตอนนั้นเลยนะครับ งั้นตอนนี้เราได้1ที่นั่งแล้วแต่ในขณะเดียวกันคนอื่นเนี่ยเขาก็เก็บแต้มอีก งั้นจะต้องดู ส่งแข่งตลอด150 แต้มนะครับ จากเดิมที่ได้อยู่อันดับที่ 30 ก็ลงมาเหลืออยู่อันดับที่ 25 งั้นมีแข่งเนี่ยตอนนี้มันจะมีแข่งที่ ประเทศจีนนะฮะ เราก็จะส่งทีมเนี้ยไปแข่งจีนอีกกันยาเอเชียนเกมอาจจะได้แต้มอีก ส่งบีทไป นะครับได้แต้มก็บวกเข้าไปอีกนะครับน่าจะได้ ในส่วนของถนนนะอาจจะได้1ที่นั่งส่วน BMX ตอนนี้ ไอ้เจ้าโกเมศ เก็บตัวอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เก็บแต้มในแถบยุโรปนะครับแต่โกเมศเนี่ยจะหนักหน่อยเพราะว่า เดิมเขาเป็น junior ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็น elite งั้น ตัวหารตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ย ก็ตัวหารมันน้อย ก็อาจจะได้หนึ่งที่นั่งแล้วก็จายอังสุธาสาวิท ซึ่งจะแข่งวันที่ 16 ถึง 21 ที่มาเลเซีย วันที่ 18 เนี่ยจะแข่งกีริน ก็จะเก็บแต้มต่างๆอีกนะครับก็คิดว่า ในปีนี้เราคาดไว้ว่าถนนหญิงน่าจะได้สักคนหนึ่งถนนชายคนหนึ่ง BMX 50-50 นะครับ เฉพาะผู้ชายส่วนผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะได้สักคนเพราะทุกปีเนี่ยเราได้ BMX ตลอด แล้วก็ลู่อาจจะได้จากจายอังสุธาสาวิท ก็ประมาณสัก3ที่นั่งเราคิดไว้อย่างนั้นครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ